สวัสดีค่ะ พบกับ 2jhandmade Knitting และ Crochet กันอีกครั้งนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการคำนวณเพื่อถักเสื้อกั๊กไหมพรม knitting นะคะ คำถามที่ถามมาก็คือ ทำเสื้อให้ใหญ่ขึ้นหรือใช้ไหมชนิดอื่นในการถักต้องเพิ่มห่วงไหมนะคะ เราจะมาดูลายที่เราจะถักกันก่อนนะคะ ก็คือลายนี้ สำหรับลายนี้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นช่วงตรง ที่ยาวไปจนถึง ไหล่นะคะ อันนี้ ลายนี้จะไม่สามารถที่จะ ลดจำนวนห่วงได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการให้มีขนาดเล็กลง เช่นถักเสื้อเด็กนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนมาใช้เป็น ไหมพรม1เส้น แล้วก็ใช้ไม้ knitting เป็นขนาดเล็กลงได้ค่ะ ส่วนในการคำนวณหรือว่า จะเพิ่มหรือลดขนาดหรือว่าใช้ไหมพรมชนิดอื่นนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำก็คือ ถักลายขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็วัดขนาด จะใช้ไม้บรรทัดหรือว่าใช้สายวัดก็ได้นะคะ วัดขนาด ที่ถักได้ก่อนนะคะ สำหรับการวัดขนาดเสื้อนะคะ อันนี้ วัด ช่วงบ่านะคะ หรือว่าไหล่ ว่าได้ขนาดเท่าไหร่ อันนี้จะเป็น14เซนนะคะ เราจะวัดช่วงคอนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 7 นิ้วนะคะ หรือประมาณ18เซน วัดรอบอกเราจะวัดใต้รักแร้นะคะ อันนี้รอบอกหุ่นจะอยู่ประมาณ38 นิ้วนะคะ หรือว่าประมาณ97 เซนนะคะ หลังจากวัดขนาดของ เสื้อที่จะถักแล้วนะคะ โดยเมื่อกี้นะคะ ตรงไหล่ประมาณ14 เซนนะคะ ลองวาดรูปนะคะ แล้วก็ลงรายละเอียด แล้วเดี๋ยวเราจะมาคำนวณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงช่วงระหว่างคอนี่นะคะ 18 เซน รอบอกเมื่อกี้รอบอกประมาณ 38 นิ้วหรือ 97 นะคะ ประมาณ 97 หาร 2 ประมาณ 40 48 นะคะ 49 ตีเป็น 49 เซนนะคะ หลังจากนั้นเรามาวัดช่วงขอบแขนขอบคอนะคะ อันนี้กว้างประมาณ 2 เซนครึ่งนะคะ ขอบแขนก็ประมาณ 2 เซนครึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็น 2 เซนครึ่งนะคะ ตรงนี้ 14 นะคะ เวลาเราถักนะคะ เราจะนำ 14 เซนที่วัดได้นะคะ มาลบกับ 2.5 แล้วก็ 2.5 แล้วก็จะได้เป็นช่วงนี้นะคะ ที่เราจะต้องถัก หลังจากนั้นนะคะนำ 9 บวก 18 บวก 9 นะคะ อันนี้ได้เท่ากับ 36 นะคะ ตอนนี้เราจะมาหาช่วงนี้นะคะ เราก็จะเอา 49 ตรงนี้นะคะ 49 ลบ 36 ก็จะได้ 13 เซนนะคะ 13 เซนเราหาร 2 นะคะ ก็จะได้ประมาณ 6.5 นะคะ อันนี้เราก็ลงไว้ 6.5 เซนนะคะ ส่วนความ ยาวของเสื้อนะคะ เพื่อนๆสามารถ ที่จะ ทำตามขนาดที่ต้องการได้นะคะ โดยส่วนนี้จะเป็นช่วง ขอบเอวนะคะ จะถักกี่เซนก็ได้นะคะ แล้วก็ถักขึ้นไปจนเป็นช่วงขอบแขนนะคะ แต่อย่าลืมเผื่อขอบที่เราจะต้องถักขอบแขนด้วยนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆลงรายละเอียดทั้งหมดแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาคำนวณ ห่วงที่เราจะใช้ทำกันนะคะ โดยส่วนนี้นะคะ ส่วนช่วงตรงกลางนี้เราสามารถ ขยายได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ช่วงใต้วงแขน ส่วนช่วง ลายตรงบ่านี้นะคะ เราจะ ไม่มีการ เปลี่ยนนะคะ เพราะว่า ลายนี้จะเป็นลายที่ ลดขนาดไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือลายจะอยู่ตรงช่วงบ่าพอดีนะคะ เพราะฉะนั้น ที่แนะนำก็คือช่วงนี้ กับช่วงนี้สามารถเพิ่มหรือลดได้ ตามขนาดที่ต้องการค่ะ หลังจากที่เราได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาวัดขนาด อันนี้เพื่อนๆต้อง ถักดูก่อนนะคะว่าจะได้ขนาดเท่าไหร่นะคะ โดยจะวัดอยู่ที่ ช่วงที่ 10 เซนนะคะ ว่าได้จำนวนห่วงทั้งหมดกี่ห่วงนะคะ นับดูนะคะ 10 เซน อันนี้ 10 เซนนะคะ จะวัดมาจนถึงตรงนี้นะคะ อันนี้ เปียหนึ่งจะนับ1นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นะคะ อันนี้เราก็จะมาเขียนนะคะว่า 14 ห่วง เท่ากับ 10 เซน เราจะเทียบบัญญัติไตรยางนะคะ ช่วงนี้เพื่อนๆจะทำเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้นะคะ หลังจากที่วัดแล้วนะคะ ก็ให้เทียบ 10 เซนเท่ากับ 14 ห่วง อันนี้เป็นจำนวนห่วงของทางร้านนะคะ สิ่งที่ เพื่อนๆถักก็ไปนับเอานะคะว่าจำนวนห่วงกี่ห่วง แล้วก็อันนี้ทำ ตรงช่วงนี้กี่เซนนะคะ ก็นำ14 หาร 10 แล้วก็คูณด้วยนี้นะคะ ก็จะได้เป็นจำนวนห่วง ในช่วงตรงนี้นะคะ ที่จะได้มา ก็จะได้ x ได้ x ห่วงมานะคะ ตรงนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ ว่าตรงช่วงนี้จะใช้กี่เซน เทียบบัญญัติไตรยางเอานะคะ แล้วก็นับจำนวนห่วง แล้วก็ตรงช่วงลายนี้นะคะ เราก็ไปดูว่าช่วงลายนี้ใช้กี่ห่วง แล้วก็นำมาบวกกัน อันนี้ นำมาบวกกันนะคะ ทั้งหมดเราก็จะได้ จำนวนห่วงทั้งหมดที่เราจะต้องถักนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งด้านนะคะ แล้วเราก็จะคูณ2อย่าลืมนะคะ ต้องคูณ2ก่อนนะคะ ถึงจะได้เป็นจำนวนห่วงทั้งหมด ที่จะใช้ถัก จะเป็นการแนะนำการคำนวณห่วงแบบคร่าวๆให้เพื่อนๆได้รู้กันนะคะ